ขอให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทุกท่านก็สงสัยวัาแล้วเรื่องไงที่นั่งอยู่นี่ไม่ใช่มนุษย์หรือจริงๆการกิเป็นมนุษย์นี่เป็นพรที่ริ่งใหญ่มากปรากร่์คนหนึ่งบอกว่าต่อให้เราไปติดเกาะแล้วเหลือแต่ตัวล่อนจ้น ก็ยังได้กําไรเพราะอะไรเพราะตอนที่เราเกิดมาใหม่ๆเนี nu, ่ยเรายังพูดไม่ได้ร่างกายก็ยังไม่โตแต่ว่าไปติดก่บปุ๊บพูดได้แล้วเติบโตเป็นผู้เป็นคนแล้วมีความเป็นมนุษย์สมบูรณ์นี่ขนาดเหลือตัวน้องจ้ก็ยังกำไรอยู่นะการได้เกิดเป็นมนุษย์ทำไมจึงขอให้การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นพรที่สำคัญที่สุดเหตุผลก็เพราะ มันยากกว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ในทางจิตวิทยานทาาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะทุกวันนี้การคุ้มกําเกิดมันก้าวหน้ามากแต่ในทางจิตวิทยาของเราคือในทางจิตวิทยาเฉยการเกิดเป็นมนุษย์มันยากมากพระพุทธเด้าทกานเปนแง่ายๆว่าเกิดเป็นมนุษย์ยากขนาดไหนนะยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับเรามีสนามฟุตบอลอยู่เอามง่ายๆก็คือสนามหลวง ตรงสนามหลวงแล้วมันมีหินก้อนหนึง่งเป็นหินก้อนใหญ่จัตุรัสขนาดกว้างขนาด,นาดยาวเท่ากันทั้งหมดตั้งอยู่เต็มในสนามหลวงทุกด้านเท่ากันหมดสมมตินะว่าสูงสักร้อยเมตรกว้างสักร้อยเมตรอย่ายาวสัก100ร้อยเมตรจัตุรัสเห็นทุกขนาดานแล้ หนึ่งร้อยปีเมเทวด,ดาหอกมาผ้าขาวเนี่ยมาลูห,นนะหลนดดนินก้อนนั้นแต่หอกหายไปเลยอีกหนึ่งร้อยปีต่อมาเทวดาองคเดิมนั้นหอบใหม่ครั้งหนึ่งเอาผ้าขาวมาลูหินก้อนนั้นอีกทํายี้ทุกร้อยปีจนกระทั่งหินแท่งทึบขนาดนั้นละลายเป็นของคลีทุเรียนไปจากการถูกลูหด้วยผ้าขาวและสึกกร่อนไปตามกาเลเวลา ระยะเวลาขนาดนี้คิดดูแล้วกันว่านานนะอย่างนี้เราเรียกว่าหนึ่งกับหนึ่งกันแต่ว่ากว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์รินเวลานานมากกว่านี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นกว่าจะเกิดเป็นมนุษนย์นีง่งยกาหลือแสนนะทีนี้พอหลุดออกมาเป็นมนุษย์แล้วนะใช่ว่าจะเป็นมนุษย์แล้วออมาทํางานที่มอเตอรเกษตรได้ทุกคนนะเพราะมนุษย์นี่ก็มีหลายประเภทนะ ลองสำรวจดูนะว่าตรตกับใครยังไงนะความหยนะถ้าเกิดไปโตงม,มีหลายประเภทหนึ่งมนุษย์มนุษย์เสเโีโบมนุษย์ที่มีความละอายชั่วกลัวบากมีโอกาสโกงก็ไม่โกงมีโอกาสเลวก็ไม่เลว,วทำอะไรคิดหน้าทิดหลังใจสูงละอายทั่วตัวบากกลัวคนจะรู้จะเห็นเวลาองทำอะไรไม่ดีเอาไว ใจมีพลตบสูงมากอย่างนี้มนุษย์เทวคือมนุษย์เทวดา่าเป็นคนลายชัวย่วลัวปบสองมนุษย์มนุษย์ติดรัชฐานโอมนุษย์เดรัชฉานมนุษย์เดรัชานไม่คิดอะไรมนักกิดนดื่มสืบพันหลับแค่นั้นเองวันเราไม่คิดอะไรมนกไม่คุ้มหน้าขอให้มีกินมีดื่มมีสืบพันแล้วก็หลับไม่ต้องคิดอะไร สันดีได้ขามีแค่นั้นเองคนอย่างนี้อยู่ในวันวันนั้นเองไม่ได้คิดอะไรจะทิ้งไม่ได้คนรุ่นหลังหรอกแล้วก็ต่อมามนุษย์สเปโต้กลายได้ม,มนุษย์สปริโตมนุษย์สเปโต,ปโตคือมนุษย์เปรตมนุษย์เปรตาไปโกงสะบ,บั้นทันแหลกกินไม่รู้อิ่มไม่รู้พอมีเท่าไหร่ก็โกงก็กิน กินห right. like, ินกินห <laughs> anyway, so ินกินปูนกินทรยกินิ้งหมาชิ้นปนทุกแบบนี้ีกินหมดนี่แหละมันเปรตคือไม่รู้จักคำว่าอิ่มเห็นไหมในทังความรายึดแน่กัหมดเลยถ้าเอาเรื่องนี้ไปพูดกอรโัวรัฐคงคงแตกมันรู้สึสเต็โหนยอะเหลือเกินอาตา์ได้คุยกับผู้ใหญ่ของปปชท่านวิชามหาคุณหลายากที่ได้คุยกับท่าส่วนที บนได้ร <atted> ัแต่เอินได้เห็นหลักฐานเรื่องการคอร์รัปชันของคนไทยท่านสุนทรบอกว่าอยากจะร้องไห้สักสิบชาติท่านวิชามหาคุณซึ่งเป็นมือสอบสวนร่วมกับท่านตามเหตุกล้าณรงค์กับท่านกล้าณรงจันทิกท่านบอกว่าสําหรับผมไม่ใช่แค่ร้องไห้สิบชาติมันต้องร้อยชาติคนไทยตายก็เกือรึตายก็ร้องไห้กันร้อยชาติ ถึงจะเอางโกงกินออกจากประเท้ไยที่หมดเลยเพราะทุกวันนี้โกงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าโกงแลก้วดันปล่อยให้เขาจับได้เนี่ยจงผิดปกตินะมันผิดเราตอนนี้เห็นไหม่ะคุณยงไปดูจตอนรมีสองมาตรฐานในกี่ปีแล้วเพื่ารู้กันในตอนนี้เองว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นมันผิดแต่ทําให้ถูกได้ ถ้าเกิดรัฐบาลไม่เข้มแข็งพาพาอย่างนี้จะเป็นไปอีกกี่ปีสิ่งที่น่าอนักที่สุดก็คือถ้าฝ่ายรับเป็นคนโกงจริงเริงแล้วประชาชนจะได้หลักประกันอะไรใช่ไหมนี่มันต้องสเปรโตเดินอยู่เต็มเหมือนคนไทยทั้งหมดเลยเห็นเรืกันนอกจากนั้มีอะไรอีกมนุษย์สัตว์นรยิโกมนุษย์สัตว์นรกโอ้เกิดมาแล้วเนี่ย ทำให้คนที่อยู่ใกล้ทุกตลอดเลยมนุษย์สัตว์เดินไปคุยสองสามคำแม่เจือนกับมาเลยพรสวรรค์พิเศษทำให้คนเป็นทุกโทรศัพ <c oughs> ท์ปไปหาเังใสอยู่ดีๆเลยฮัลโหลเป็นยังไงิฟังตป๊บหนึ่งวางสายโคตเลยมังดีนั่งฟังรรมาอยู่สง่งเอสเอ็มมาหาเราแล้วไม่โทรอกลับมามีเรื่องเน่ง <c oughs> <c oughs> เอาละมนุษย์สัลว์นวโกที่เกิดมาเพื่อที่จะทิ้งแทงคนอื่นทำให้คนอื่นนี่ต้องทุกข์ยากที่จะมีความเงินความสุขเนี่ยไประเไทยกันบเขาดาวลงตีมาอยู่ในที่บางบังบึ้งเลยนะข่ารคนอื่นแล้วมีความสุขเบีเบลคนอื่นแล้วมีความสุขมีความสุขจากการที่ได้ทำร้ายทำลายคนอื่นนี่เรียกว่ามนุษย์สัตว์ในวิโกแปลงเ่านมนุษย์สัรก เหนไหมต่อไปมนุษย์สัมมนุษย์โสมนุษย์ผู้มีใจสูงหลายๆคนฟังมนุษย์เด็ูหและสายหัวพอฟังมนุษย์สัมมนุษย์โสดตรงกระดามรอเขาดิเราต้องประเภทนี้มนุษย์สัมมนุษย์โสมนุษย์ผู้มีใจสูงส่งจริงจริงมีใจสูงส่งก็เพราะมีคุณธรรม มีจริยธรรมอยู่ที่ไหนแล้วตัวเองมีความสุขและทําให้คนอื่นมีความสุขไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนเื่นเป็นมนุษย์ที่ทําให้คนอื่นชื่นใจได้เสมอเนี่ยเรียกว่ามนุษย์สมนุษย์สคือมนุษย์ผู้มีใจสูงเวลาเรากลับออกจากห้องนี้ไปเนี่ยเราไปคุยให้คุณสามีคุณภรรยาที่บ้านฟังดูนะว่าเราเป็นมนุษย์ชนิดไหนกัน คนดูแลเราจะได้เลื่อระดับบางคนบอกว่าตายแล้วจะไปเกิดเป็นสัตว์นั้ต้องเป็นเป็ดเป็นอะไรน่ะจริงๆไม่ต้องรอให้ตายตอนเนี้ยวันก่อนอาตมาพนั่งอยู่ที่กุฏิเด็กนักเรียนโรงเรียนมัธยมเดินผ่านมาเหมือนสวนสัตว์เปิดเลยคุยกันอยู่หูมันวิ่งผ่านไปหมดเลยอาตมาโผล่ไปดูอยมนุษย์สติรัตฉาโลสติรัรีถามเยอะเหลือเกิน เห็นไหมไม่จะเปนไม่ต้องรอให้ตายแล้วถึงจะเกิดใหม่จะเป็นมนุษย์พันนั้นทนได้ไหมต้องนะทางนี้ใจเราเปลี่ยนคุณนั้นสมบัติให้ใจต่ําเป็นสัตว์เดรัจฉานถ้าโกงเป็นเปรตหดไรหดหินน้ำมินชาติเป็นสัตว์นรกลายชักวโรบาตก็เป็นเทวดาใจสูงใจกระเสิฐก็เป็นมนุษย์ดังนั้นพอก็ได้หนึ่งที่บอกว่าขอให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ยากนะไม่ใช่ว่าเรียวัยวะเขาสามสิบสองประการเกิดมาเป็นคนอย่างเราทุกคนแล่งนั่งอยู่ที่นี่เป็นมนุษย์นะฟังอย่างนี้แล้วต้องถามตัวเองว่าเออฉันเป็นกับเขาหรือเปล่าเนี่ยสอบผ่านไม่ได้เป็นมนุษย์นะใจคนนี่ก็แปลกนะสิ่งที่สูงที่สุดในโลกคนยอมเชื่อไหมคือใจเช่นเดียวกันนะมันจะต่ำนี่อยู่ในโลกใจคนถึงไหม จคนถึงเวลาจะสูงก็สูงได้ที่สุดในโลกแต่เวลาจะต่ำก็ต่ำได้มากที่สุดในโลกสูงที่สุดในโลกถึงขนาดว่าทำทุกอย่างเพื่อเพื่อนมนุษย์แล้วตัวเองไม่เอาอะไรเลยอย่างเมื่านเราเห็นเจ้าอยู่มหัวรังทรงทำประชวรรักษาอาการยูที่โรงพยาบาลศรีราชนำทุ่งกรุงเทพสั่งให้ข้าราชการกรมชลประการเข้าไปรายงานทุกชั่วโมงกูยอมนึกคิดด้วย นี่มีสรงทับไปชวนแต่ต่มที่สุดในโลกเหมือนพ่อคนหนึ่งที่กำลังจำเราโลกเด็กเม่ติดอแล้วนักข่าวอาไมเจอะปากถามทําไมคนจริงเป็นคนขื่นลกผู้เป็นพ่อเมาเหล้าเลยตอบว่าเอ้าก็ลูกของผมผมเลี้ยงลูกผมจะทําอะไรก็ได้นี่ดูสิเวลาใจจะต่าขึ้นมาเ่ยมองไม่เห็นศีลธรรมเลยเพราะฉะนั้นใจคนจะสูงที่สุดก็ได้จะต่าที่สุดก็ได้ถ้าไม่รักษาใจให้ดี โอกาสที่จะชั่วในการเป็นมนุษย์เนี่ยยากง่ายอยู่ดีๆบางทีไม่ได้เป็นบางทีนั่งฟังอยู่ตรงนี้เป็นกลับออกไปเขาเป็นดาวมึงเป็นมึงเงาหลุดเป็นสัตว์นรกอีกแล้วตัดเดียวน็ดำเองนะมันหลุดง่ายจะตายนะทักษะใหตดีนะวันวันหนึ่งที่คนโยมเรียนไม่้ตายเกิดกี่ครั้งรู้ไหมมันเียนระดับเลยนะเรียนไม่้ตายเกิดบางคนวันหนึ่งครบหมดเลย ตื่นแต่เช so so ้าอาบน้ำร้องเพลงผิวปากในห้องน้ำทำอะไรมีความสุขเลยเ่นช่วงนั้นันมีความสุขเป็นมังกรสามมิโสะใจสูงใช่ไหมไม่ได้เด็อเป็นกลับออกมาจิตกลายไปจืดไม่เป็นรถเล็กไม่กลัวเป็นจิตหัวดาเอาแล้วไงเป็นสัตว์นรกไปแล้วใช่ไหมขึ้นรถมารถติดแจกของรับคนที่อยู่ข้างในเอาแล้วไงเป็นสัตว์ยรฉานไปกแล้วเะ็นั้น มามหาวิทยาลัยสอนหนังสือด้วยจิตสำนึกในวิชาชีพตั้งบกตั้งเตยสอนตัเสร็จอ้ยเป็นมนุษย์สัมมนุษย์สอใจสูงขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมีการจัดซื้อจับจ้างเซ็นกั๊กเร็วได้ไหมล่ะห้าแสนเป็นสเปโต้ไปเลยแต่ไม่เงินเลยเขาแต่นเร่างให้ดีนะขอให้เเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ใช่ง่ายนะใช่ไหมเกิดมาครบสามสิบสองแล้วมันนน่นยิง ฉันเป็นมนุษย์ไม่ใช่นะเ<ม>วลาคนท<น>ุกคนจะไปบวชพระจะสอบสภาพกลางลงที่จะบวชเรียกว่าถามอันตรายที่ระทำคำถามข้อหนึ่งก็คือมนุษย์โสซิแปลเป็นไงว่าคุณเป็นมนุษย์หรือเปล่าทาไมถามแปลกๆอย่างนั้นน่ะในพระประชาะก่อนจะบวชจะทำอย่างนั้นป้องกันหนึ่งว่าคุณเป็นมนุษย์จริงนะ<ม>คุณรู้สึกตัวอยู่ไหมคุณยังเป็นมนุษย์ จะถามอะ่ี่สิบข้อเพราะฉะนั้นเรื่องคำถามว่าเป็นมนุษย์หรือไม่จึงเป็นคำถามสําคัญสําหรับเราทุกคนเอาลักษณะมนุษย์สีห้าข้อเมื่อกี้ไปเขียนแปะไว้ที่หัวเตียงก็ได้หน้าห้องทํางานก็ได้หนึ่งมนุษย์สติรัชาน,นุสติรัชานเขียนไม่เพื่ออะไรทำสปอตตัวเองแต่ละวันแต่ละวันเื่อเราหลุดรืกเป จะได้เตือนใจเตืว่าเราควรจะเป็นมนุษย์ชนิดไหนที่พูดมาเมื่อกี้นี่ที่คนเป็นมีสองประเภทเท่านั้นมนุษย์เทววคือเป็นมนุษย์เทวดาล่าชั่วโละมนุษย์สัมฤทธิ์เป็นมนุษย์ผู้มีใจสูงส่วนมนุษย์สัติรัชานุษย์เดรัจฉานมนุษย์สเปโตมนุษย์เปลตแล้วก็มนุษย์เนริโกมนุษย์สับนรกสามอย่างนี้อย่าหลงเปเป็นแค่เดียวหลงไปเป็นยุ่งทีเดียว อะไรที่จะทําให้เราเป็นมันษย์ใม้สมบูรณ์ใจใจคนก็เป็นเกณฑ์นนะถ้าคุณยนนักษาใจให้ดีจะโดนดีทั้งหมดจะเล่าตัวอย่างท่งหนึ่งให้ฟังเรื่องของใจมีสถานบริการสองแห่งตั้งหันหน้าชนกันทั้งนั้นนี้ปกติสองอย่างนี้น่าจะไปกันคนละทางแต่ปรากฏว่าสองแห่งนี้จู่ๆก็หันหน้าชนกันนั่นคือสถาน,นเป็นซ่องนางลง สถานอหนึ่งเป็นอาสองของดาบบเกๆองหนึ่งหันหน้าชนกันเป๊กเลยทุกวันมีคนแห่มาใช้บริการแห่ไปหาหลวงปู่ที่อาสองขอเลขขอหวยเทหัวรถน้ำมันพ่นนลล้ำมาขอขึ้นรัางของขังคนขึ้นกันวังในวไม่ต่ำกว่าร้อยบาทด้านที่หันหน้าจนกันซ่องนากก็มีคนเข้าหาตลอดกัน billion. สองแห่งเนี่ยบริการประชาชนพอๆกันทุกคืนก่อนนอนเมื่อแขกเดินกลับคนแล้วประมาณที่งคืนหลวงปู่ดาวดคลี่ม่านสำนักมองไปทางส่องโสงเภณีประมุ่นกับตัวเองโยเ้ยทำไมไ็ได้คิดจดมาเป็นนักพรตอะไรหรอะอยู่ไปอยู่มาคนศรัทธาขึ้นมาก็เลยอยู่ยาวมาจนทุกว,วันนี้ แม่จังลต่บานที่ถึงโยมทุกคืนเลยยหตุไงโยกับกรรมเหตุตาการมบ้างไหมโยมลุงปู่ได้หมดอธิษฐานเสร็จหลับตาลงนอนทุกคืนส่วนโสิณีก่อนจะนอนทุกคืนปิดไฟนอวเตียงหันมาทางลูงปู่นะก่อนอธิษฐานที่หมอนปู่เจ้งค่ะโยงเนี่ย ไม่ได้คิดเกิดมาแล้วจะมาทำบาปกพื่การขายร่างกายแบบนันถึงหนูจะขายแต่ขาแต่กายหัวใจไม่ได้ขายชอบทำหลวงปู่หลวงปู่ชชบดีีเกิดเกิดมาได้ช่วยคนมหาศาลแต่หนูสีโชคร้ายทำบาปทุกวันถ้าอะไรเสียบุญที่หลวงปู่ได้ทุกวันขอแบ่งให้หนูบ้างนะคะอธิษฐานเ่ความต้องสร็เจโศในเรนหลับทุกคืน เป็นอย่างนี้มาตลอดนะทุกคนกืนก่อนรับหลวงป,ปู่ก็คลี่ม่านมองไฟจุพูปรจวนใจสมัยนีดีก่อนจะนั่จุดธูกหลวงปู่เจ้าขาด้วยความศรัทธาเริ่ใสยเกิดมาหาัต้นงเมือขายร่างกายอยา,จากจะเป,ป็นนะิบัะทรับใช้ทำศาสนาให้หลวงปู่มากแต่คน่างมองหากาันแลงกันแต่ไม่วัตถุประสงค์คนละอย่างวันหนึ่งเรื่องล,ลัดตัดขันตุ๊บ จะไปดึงโน่นเลยไปสวรรค์เรดึงเลยส่วนลุงปูดงเรไปฝึกงานกับพระเท้าักเลยไปคนละทาเลยนะลุงปูดาวบัตไปไวๆในกระทงเลทำไิธีตงตรงรารู้ไม้จะนทำอะไรอยู่บนลูกลกเจ้าหน้าที่กรนี่ยกดคอมพิวเตอร์ให้ดึป็นตัวในถือเลยบอกว่าคุณจะต้องลงกรกอกูี่แล้วเฮ้ ชื่อบัญชีของคุณชื่อคุณในบัญชีมันตัวเวองตลอดเวลาท่านถึงหยุดบนโลม <S <S 1> <S 1> <จอ>กมนุษย์แล้วทำไมเจ้าของที่นเราก็บอกคุณลงนึกดูว่ก่อนนอนคุณอธิษฐานแบบไงคุณงปว่ได้บอกกันนึกเออจริงเราเอาประโยชน์ทุกวันก็จริงแต่จิตดวงสุดท้ายก่อนจะนอนเราอกุศนทุกคืนจิตดวงสุดท้ายนี่สำคัญมากนะเหมือนเราจะปิสดสวิต ดลบิดไปพร้อมกับสภาพจิตใจแบบไหนสมมุติคืนนั้นกลบตาเราตายไปนจิตดวงนั้นจะพาเราไปเห็นไหมลูกปู่เลยยอมจะนมบอกเออฉันกับสองคนอยู่นะยอมรับดูและมัองส่วนโสเภณีขึ้นไปบนสวรรค์เปเถียนเทวดาท่านไม่หนูมือถือบนสวรรค์เพราะหนูเป็นโสเภณีทำบาปทำให้คนมันล่มหนงเทวดาบอกว่าถูกต้องแล้วหนู ชื่อขุนหนูนเนี่ยตัวแดงก็เป็นอยู่บนโลกมนนุ่งเหล้าหลับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจริงเอาเรืองจะรยาเปรียบทียำไมล่ะเจ้าคะเทวดาบอกว่าขุนหนูเนี่ยมีใจเป็นกุศลทุกคืนจริงไหมก่อนนอนดนงได้ทานอะไรสมเด็จในก็นึกโอ้ใช่เราได้ถาม,ม,าถ,ามถึงนึกถึงหลวงปู่ขอกราบหลวงปู่ทุกคืนไปจิตเริ่อมใสสมเด็จในปเปรายตีนเนี่ยจะเกิดปีตีนะ ว่าดูสิแค่เรากราบหลวงปู่ก่อนนอนทุกคืนยังได้ขึ้นสวรรค์ชั้นดนึ่งก่นหนึ่นหลวงปู่ที่เรากราดหลางจะไม่อยู่สูงกว่าชั้นนี้เลยเลยถามเทวดาเทวดาเจ้าขาลวงปู่ของโยมปู่ปาอยู่ชั้นไหนเจ้าขาเทวดาบอกติดกังขายเลยไม่ตอบกลัวนางป้าใหม่จะเสียศรัทธาเห็นไหม นี่คือเรื่องของใจคนนะไม่ใช่รวันหนึ่งหนึ่งถ้าเรารักษาใจไม่ดีเราทุกคนมีสิทธิ์ไปเกิดในภพภูมิต่างๆวันเดียวอาจจะท่องไปทุกภพใครไม่เชื่อเรื่องการเป็นไรตายเกิดในภพหน้าแต่ขอให้เชื่อมั่นในเรื่องการเป็นไตายเกิดในขณะจิตนี้ขณะจิตมันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาเราเป็นไรตใจเกิดไ้ นับครั้งไม่ถ้วนนับชาติไม่ถ้วนนี่คือการเป็นว่าใจเกิดของจริงดังนั้นกว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ถามว่ามันยากไไหรือไม่คำตอบก็คือยากเหลือแสนในทางกายภาพสองในทางจิตใจยิ่งยากก็้าไปอีกเพราะเรามีสิทธิ์ที่จะสอบตกทุกวันสมมุติวันนี้มันไม่ยอมทำใจท่องจนหลับไปถวันนี้เป็นมนมุษย์สมาธิโสใจสูงทังวันหนึ่งพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเกิดน,น้ำไม่ไหลเห็นไหม มันม <ELL ME> like, ีนมแล้วเกิดที่จะหลุดไปเป็นมนุษย์อีกแล้วอ่ะถึงเราจะน้นทุววันนี้ถามตัวเองก่อนจะเดินออกจากบ้านนะเอ้วันนี้ฉันจะเป็นมนุษย์มนุษย์สันนานว่าคือมนุษย์ใจสูงให้ได้ตลอดวันต้องจดฝึกตัวเองทุกวันให้เป็นมนุษย์อย่างนี้ทุกวันนะอย่าหลุดบ่อยๆนะแต่ถ้าหลุดบ่อยก็เริ่มต้นใหม่หลุดบ่อยก็เริ่มต้นใหม่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในพภูมิของมนุษย์และเทวดาก็พออย่าหลุดไปเป็นมนุษย์สเปรตง มนุษย์สตยัตว์เดรัจฉานเราคือสัตว์เดรัจฉานมนุษย์สตัตว์ในระโกคือมนุษย์สยยยั์นรกใครดูให้แก้ไขการเป็นมนุษย์เนี่ยยากแต่เชื่อไหมมีมนุษย์บางจำพวกที่ตายกัน,นง่ายเพราะไม่รักชีวิตเร่องนี้อ่านข่าวหนสือินแล้วก็ดูข่าวโทรทัศน์เรื่องเล่าชาวนีกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งพากันไปลิงทลองเพื่อนรับปริญญาย เหลียงจะร้องกันข้ามคืนจนถึงตีหนึ่งตีสองที่ข้างแน้นำเจ้าพระยาพอถึงตีสองเพื่อนคนหนึ่งขอลุกออกจากโรงกลับบ้านไปถอยรถไม่รู้ไปถอยรถยังไงจู่ๆรถถอยลงไปแม่น้ำเจ้าพระยาโครมเพื่อนที่กินเหล้าเมาอย่างเบงก็จะเคาะแก้วเคาะขวดตรงนั้นไม่รู้กั่องรู้แล้วกลับไปบ้านกัน เมื่อวานี้โทรหาเพื่อนวันนี้เราจะไปไหนต่อยังไม่รู้เลยว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ลุกออกไปก่อนถ่ายรถลงเจ้าพยาแต่แล้วก็เป็นศพไปแล้วขึ้นเนื้อหนึ่งเรียบร้อยแล้วดูนี่ชีวิตสูงค่าขนาดนั้นแต่บางคนก็เอามาตายง่ายง่ายนะนะบางทียังไมไ่รู้สึก,อ <c oughs> กเองเพราะฉะนั้นโอกาสรอบเมื่อเกิดมาเป็นคนนั้น